สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ห้วยขวางเหรอว่า
มาได้ไงอ่ะโอ้ห้วยขวาง
ห้วยขวาง
ห้วยขวางอยู่มาได้ไง
ห้วยขวางอยู่ที่กรุงเทพ
โอ้ห้วยขวางมาได้ยังไงก็ห้วยมันขวางอยู่มาได้ยังไง
เนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้วยขวางนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยจะรับบทครั้งหนึ่งในชีวิตลองมาเป็นนักรีวิวอาหารว่ะคือเราอ่ะอยากจะรู้ว่าเวลาเห็นตามรายการโทรทัศน์ทั่วไปอย่างเงี้ยหรือว่าแบบว่าตามเพจอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเขาถ่ายอาหารหรือว่าแบบไปรีวิวอาหารเนี้ยมันน่ากินว่ะอย่างเงี้ยคือมันน่ากินมากจะลองรับบทเป็นนางรีวิววันนี้เนี่ยเรามาที่ร้านครัวตำระเริงเอารถมารถมารถมาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เอ๊ะหรือหลบดีวะหรือจะอะไรดีหรือจะหมุนตัวดี
มีควัน อ๋อ
มันเป็นร้านส้มตำแต่ว่าความพิเศษพิโสโอ้โหโสเพณีเนี่ยนะคือมันมีมากกว่าส้มตำหรือว่ายำอีกได้ข่าวแว่วๆว่ามันมีพวกแบบหมูกระทะจิ้มจุ่มอย่างนี้แล้วก็อาหารตามสั่งก็มีวันนี้เนี่ยเราก็จะรับบทอีนางรีวิวไงก็จะมาลองดูว่ามันเนี่ยจะ มันจะยากแค่ไหน
ทำได้
ศักดิ์ศรีเป็นคำคอค่ะ เฮ้ยนี่คือถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะ
เออ
ฉันไม่ได้ออกกล้องมาเป็นระยะเวลา1 ปี
คุยกับใครอะ
หลังจากที่รายการชีพจรลงฮันเนี่ยเบรกสักพักหนึ่งอย่างนี้
เพราะว่าอะไร
โควิด คือแบบว่าหลังจากที่แบบว่ารายการเราจะครับแบบว่า
คุยไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
หลังจากที่แบบว่ารายการชีพจรลงเท้าเนี่ยว่าได้พักเบรกเนี่ยจริงๆอ่ะเราอ่ะมีแผนไปถ่ายนะแต่ว่าก็ต้องเบรกโควิดไปก่อนถือว่าเป็นโอกาสเหมาะที่เราว่ามาทำรายการอย่างจริงจังจริงจังหรือเปล่าวะ ชื่อรายการยังไม่มีเลยอ่ะดูสิว่าวันนี้มันจะจึ้งง่ายแค่ไหน
พูดส่งดีส่งเข้าไปได้แหละ
ไปดิอ๋อเอาแบบต้องเป็นรายการทีวีเนาะไปเร็วทุกคน เช็ค check one check
เดี๋ยวเธอลองเล่าถึงประวัติศาสตร์ส้มตำหน่อย
ได้
ว่ามันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่
ฉันมีความรู้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณรัชกาลที่2สมัยนั้นเนี่ยมีการแบบปลูกพืชกันเยอะเป็นป่าอย่างนี้เลยอเมซอนเลยก็มีแบบว่าเมล็ดพันธุ์พืชที่มันขึ้นเองตามป่าอย่างนี้ชาวบ้านก็โอ๊ยอะไรอ่ะมีผลด้วยอย่างนี้ตอนแรกก็เอาลูกกันน่ะตอนแรกก็มองข้ามก่อนก็มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นชาวป่าแหละไปนอนใต้ต้นไม้นั้นปุ๊บต้นไม้หล่นใส่หัวป๊อกแตกลูกมะละกอแตกก็ได้เห็นเนื้อข้างในแต่ในระหว่างเห็นน่ะเลือดออกนะ
เออ เธอไอ้ที่หล่นนั้นมันแอปเปิลไม่ใช่หรอ
ไอ้นะ
แอปเปิล
เห็นไหมละ อย่าสิมีมารยาทหน่อยค่ะดิฉันกำลังเล่าอยู่หล่นใส่ปุ๊บเฮ้ยข้างในมันมีเนื้อก็ลองชิมดูชิมปุ๊บชิมปุ๊บกลับบ้านไปตำส้มตำเลยจบ
อืม <laughs> เรื่องสั้นเหรอ ต้องได้รางวัลอะไรซีไรต์
C1 ต้องเข้าแล้วจริงๆต้องมาเป็นสปอนเซอร์ฉันที่จะเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กจ้ะ
หนังสืออะไรสืออะไร อ้าวเหรอชื่อเรื่องว่าอะไร
มะละกอและคนป่า นางได้
อันนี้คือไม่ใช่
ตกใจเลยค่ะเมื่อกี้
ชอบด้วยนะคะเนี่ยยาวๆอย่างเงี้ยชอบ
<laughs> เสียห้องน้อยเลยอะค่ะ
มา
อะไร
ในเมื่อของกินมาถึงตรงหน้าอย่างเงี้ยฉันก็ต้องกินสินี่นะจ๊ะ อันนี้คืออะไรนะเป็นหมูกระทะเป็นหมูกระทะชุดใหญ่เลยมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีหมูแต่หมูนี่คือแน่นแน่นมากหมูคือแน่นมาก
ตีไข่ให้แตก
ถ่ายแล้วหนาเนี่ยฉันรู้ว่าเคยหิวก็เลยเซ่
อันนี้เธอกำลังทำอะไรกับพวกมันอยู่
ตุเลงตุเลงอยู่
มันไม่มีศัพท์ที่ทางการกว่านั้น
คนคุกเคล้าคุกคลิก
คลุกเคล้า
ได้แล้วนะตอนนี้ฉันจะลงแล้วนะคะคุณพี่
สวยๆสิ
แบบหนึ่งเซ่
เออ
นี่นะคะนี่
ดู
อย่าเพิ่ง จะบอกว่าตอนนี้ เรามีสองกองนะคุณพี่ยังไงอีก
เอาไปลง
ลงเลยนะแอะแอะแอะ หนึ่งสองสาม
ทำไมมึงไม่ลงอย่างนี้ไปล่ะ
ลงยังไงก่อน
มึงบังกล้องมึงก็ลงอย่างนี้
เอาใหม่เอาใหม่ก่อนเอาใหม่ ทาเนยใหม่ก่อนได้นี่
ทำอาหารเป็นปะเนี่ย
ฉันไม่เคยทำอาหารแต่ฉันน่ะชิมฉันแบบพูดกับอาหารพวกนี้คืออุ้ยเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว
อย่าเพิ่ง
โอ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ลงจากตัวเองออกมา เออ
หนึ่งสองสาม
เออ เอาเดือดแล้วเปิดฝา
เปิดฝาเปิดฝานะ
เอานะ
หนึ่ง สองสาม โอ้
กด
พี่อาหนึ่งสองสาม
อันอย่างอื่นลงอันอย่างอื่นลงกุ้งปลาหมึกลงใส่ให้เต็มเลย
ได้ ดีเลยคำนี้มานานแล้ว
วิ่งงอแล้ว
อันนี้คือเบื้องหลังเนี่ยจริงๆ
ชิมปีกไก่ดิ
แปลว่าอะไรอ่ะ
ชิมปีกไก่สิ
ชิมปีกไก่สิ สาธุบุญบาปเมื่อกี้กูคิดว่าพูดภาษาญี่ปุ่นกับกูชิมปีกไก่ดิอย่างนี้ปุ๊บเธออย่างนี้เลย
แล้วก็
ไม่ใช่เหรออ่ะอย่างนี้ ปุ๊บ
แล้วก็จิ้ม
แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
เอาให้เห็นหน้าไก่สิ ไม่ใช่หนูก็จิ้มแล้วหนูเนี่ยหนูก็จิ้มอย่างนี้ใช่ไหมลูกหนูก็เอาอย่างนี้
อ๋อ
เอาหน้ามันออกมา
ฉันเห็นรายการญี่ปุ่นเนี่ยมันต้องสั่นอย่างนี้ด้วยอะ
อ่าเดี๋ยวชิมซิเป็นยังไง
ได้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 
เด็กหลุดหนึ่ง
ปีกไก่ทอดน้ำปลาอยากกินหมูไอ้กุ้งดีกว่า
จิ้มเข้าจิ้ม
อย่างนี้เหรอ
เออดีดี สวยสวยอยู่เฉยก่อน เอาก่อน รอ
ร้อนหนึ่งบอกเลย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มดีคือฉันน่ะชอบกินน้ำจิ้มแบบติดเปรี้ยวแต่เนี้ยดีมีเปรี้ยวมีเค็มมีเผ็ดเอาง่ายๆก็คือกลมกล่อมมันออกเป็นน้ำจิ้มสุกี้มากกว่าพันท้าย
อืม
ทีเด็ดมากเพราะว่าร้านเขามีซุ้มเล้งแยกออกไปเลยเว้ย
เป็น อันนี้คือเล้งเป็น signature อย่างหนึ่งเลยไหม
อย่ามีหลายไซส์
ก็คือเล้งอันเนี้ยเป็นไซส์ L จริงๆร้านเนี้ยเล้งอ่ะไม่มีหลายไซส์มากนะดูสิระหว่างป้ายกับหน้ากูอะไรมันใหญ่กว่ากันอะไรนี่ไงก็จะมีไซส์ A ไซส์ M ไซส์ L XL 2XL 3XL เฮ้ยไซส์ L ก็เยอะมากแล้วว่ะเฮ้ยคือแบบ
กินได้ 3-4 คน
จริงเมื่อกี้เนี่ยฉันจำมาละต้องตักข้างหน้าให้กล้องเห็น
เยี่ย อย่างนี้เออตัดตรงนี้
อย่างนี้
ซดน้ำดิ
เฮ้ยมันเปรี้ยวมันมีความเปรี้ยวความเค็มอ่ะไม่หวานมากเด่นเปรี้ยวเลยแล้วก็เผ็ดเผ็ดยุบยิบมุมปาก
ตรงนั้นน่ะ มึงเอาแยะ มึงกล้อง
<sighs> ทำไมใช่เห็นคนอื่นมันทำมันง่ายจังเลยวะตัวกระทั่งง่ายจังเลยเนี่ยแล้วคนดูก็มาดูความโง่ของกูเนี่ยอ่ะอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
อ่ะแค่นี้แค่นี้นะแค่นี้นะเอาน้ำด้วยเอาน้ำด้วย
ขออยู่ก่อน
กูเก่งขึ้นเลยสิ
ไม่มึงก็กินไปหมดเลยอันนี้จะสลัด
เหมือนเดิมอ่ะ ไม่มีเนื้อเลย
ไม่ได้ตักเนื้อมาทำไมเนื้ออยู่ในช้อน
เป็นไงตุ้ยไหม
ถามว่าเปื่อยไหมมันเปื่อยคือมันเปื่อยกำลังดีอย่างเงี้ยคือว่าถ้าใครที่แบบไม่ชอบเปื่อยมากอย่างเงี้ยอันเนี้ยแนะนำเลยเคยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นไหมคือแบบเนื้อมันจะเป็นอย่างนั้นดีแต่ตัว
คือแบบไม่ต้องใช้ความพยายามในการเคี้ยวมาก
ใช่ใช่ใช่แล้วตัวเนื้อมันก็มีรสชาติที่แบบชัดเจนนะเมื่อกี้พอชิมน้ำไปอย่างเงี้ยน้ำมันออกแค่เปรี้ยวอะแต่พอชิมเนื้อไปอย่างเงี้ยมันมีความแบบเค็มๆนิดๆแล้วพอกินเข้ากันอย่างเงี้ย ดีคุณหลีดไว้ได้ค่ะ <laughs> นี่คือที่ฉันอยากกินที่สุดแตงกวาจ้ะ อันนี้มันเหมือนกับว่าเป็นน้ำราดป่ะ
เอามาใส่ในจาน
ยำมะม่วงอย่างเงี้ยเปรี้ยวๆ
อะไรนะ
ตัด
กินให้ตัดกัน
เป็นการกินตัดกันเหรออันนี้เนี่ยกันคือเมนูปลากระพงทอดน้ำปลาราคาเท่าไหร่นะ390ก็ยังถือว่าถูกอยู่ถ้าเปรียบเทียบกับร้านอื่นอย่างเงี้ยคือแบบว่าขนาดตัวเท่านี้เนี่ยอะดูฝ่ามือ
นะ
เอาหน้าดิอะเทียบ
ขนาดตัวเท่านี้ พวกมึงเอากูทำอะไรเนี่ย
เอามาแกง
เอามาแกงเฮ้ยเนี่ยเชื่อปะถ้าเป็นร้านอื่นนะถ้าเราไปกินตามห้างหรือว่าตามร้านแบบสตรีทฟู้ดธรรมดาทะเลอย่างเงี้ยขั้นต่ำเลยนะมี500จริงแต่อันนี้เนี่ยคือ390 บาทราคาที่บอกกล้องแต่หลังกล้องคือ1,000นะทำเล่น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอถือว่าดีมากเลยนะแล้วก็มีเครื่องเคียงที่แบบ
ถ้าอยากกินแซ่บ
แล้วมันก็มีความแบบราดน้ำปลาอย่างเงี้ยคือดีไหนหน่อย
ลองชิมตัวน้ำปลาก่อนน้ำราดก่อน
น้ำลาย
ๆน้ำรา
น้ำราด
น้ำราดอ๋อ
ด
เขาไปเปลี่ยนหูใหม่แล้ว
หวานหรือเปรี้ยวเลย
เดี๋ยวเค็ม
เค็มดิ ร้อย มีหวานเคยกินนี่ว่ามะม่วงน้ำปลาหวานอย่างเงี้ยมันเหมือนกัน
ไม่ตัดไปเลยตัดให้เห็น
ไร้มารยาทมึงเคยกินข้าวปะเนี่ยเขาห้ามควักตรงหน้า
ไม่เป็นไรมันเป็นหลักการรีวิวอาหาร
อ๋อมันคือหลักรีวิวอาหาร
ใช่
อย่างนี้ปุ๊บแล้วก็
อ่า
เอาซ่อมจิ้ม
เอาซ้อมจิ้มไป
ไว้ล็อกไว้แล้วก็
งัดมันขึ้นมา
ตั
ตัด
ดก็
โอ้
เชิบ อย่างนี้
อ่ะ
ราดขอราดเป็นน้ำยำนะ
อ่า
อย่างนี้
เอามาวาง
ชิมแล้วนะ
ไม่ต้องบอกกูทำไม
ชิมแล้วนะ
กรอบไหมกรอบไหม
กรอบเฮ้ยอร่อยอร่อยมากน้ำยำเนี่ย
ความเค็มเมื่อกี้ยังอยู่ไหม
มันเข้ากันมากเลยนะคือมันเค็มอ่ะพอมันเค็มน้ำราดปุ๊บแล้วพอมันไปเจอน้ำยำอย่างเงี้ยมันกลายเป็นรสจัดที่แบบจัดมากๆอ่ะคือดีถ้าสำหรับตัวเมื่อกี้อย่างเงี้ยเมื่อกี้ให้เลยมี10 เต็ม 10เพราะว่าชอบรสนี้มากๆนั่นคือแบบว่าชอบรสที่แบบจัดๆเลยอย่างเงี้ยชอบมากอร่อยดี
น้ำยำเผ็ดไหม
น้ำยำมีความเผ็ดเนี่ย
ปัก ปากตัวเอง
ขอต่อได้ปะขออีกคำหนึ่ง คำที่สองก้อน ค่ะขอบคุณค่ะอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ตำถาด
ตำถาดเฮ้ยทำไมตำถาดที่นี่ดู modern น่ะ
ตำถาดทะเล300จ้า
เท่าไหร่นะพี่เฮ้ย300ถือว่าถูกมากเลยนะมีปูด้วยนะมีปูมีหอยมีกุ้งมีปลาหมึกมีหมูยอแล้วก็มีไข่เยี่ยวม้าไข่เค็มแล้วก็มีขนมจีนแล้วก็มีกะหล่ำแล้วก็มีผักข้างเคียง
ตักเลยตักเหมือนเรากินปกติอะ ตักใส่จานตักไม่อย่าเพิ่ง พี่จะถ่ายไงจับไว้ก่อนจับไว้ ไม่กินมะระเหรอ
เป็นคนที่ไม่กินปลาร้า
อ่ะให้ลองนิดนึง
ได้เปิดใจกับมัน
บอกเลยว่าติดใจ
มันมีกลิ่นแต่ว่ามันไม่ได้แรงเหมือนกับแบบทั่วไปอย่างเงี้ย
อ่ะล
เปรี้ยว
องกินกับหมูยอสิ
อันนี้คือตำถาดเนี่ยไม่เคยกินกินไม่เป็นมันต้องกินยังไง
ก็คือเครื่องเคียง จะกินอะไรก็ได้แต่นี้ลองกินกับหมูยอก่อนเพราะเมื่อกี้เขา present หมูยอนะ
ได้ จริงเหรอ หมูยออร่อยอะหมูยออร่อยมากนี่หรอ
เออเปิดหงายขึ้นมา หงายเลยอ่ะเปิดออกมาอย่างนี้ ลองกินกับไข่อย่างอื่นสิ
ได้เราเป็น
ลองไข่เยี่ยวม้าดิไม่เคยกินไข่เยี่ยวม้ากับส้มตำ
อืม
ฉันก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
เออ
อ่ะ
เอาส้มตำไป
ไข่มาดี
ดีอะชอบชอบ
โหนี่คำใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยเห็นไหม เอฟเฟกต์มา <laughs> พี่เขาลุ้น <laughs> ลุ้นจะแน่
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ว่าไป
ว่าไป มันกับข้าวอ่ะเผลอๆนะเข้าได้ดีกว่าไข่เค็มด้วยอร่อย ดีเอาตรงนะตอนแรกเนี่ยแรกๆนะที่เริ่มกินอ่ะนี่ไม่ค่อยชอบไข่เยี่ยวม้าเพราะว่ามันมีกลิ่นที่มันเป็นเอกลักษณ์อย่างเงี้ยแต่พอเรามากินคู่กันอย่างเงี้ยคือมันโอเคมันโอเคตั้งแต่ส้มตำปลาร้าแล้วอะที่ฉันไม่กินอย่างเงี้ยเออใช่ประทับใจ
ขอข้าวหน่อยได้ไหมโหนึงก็ได้ไหม
สักหม้อหนึ่งอะค่ะ
โอ้ว่าไหนอ่ะ
หม้อหุงข้าวอ่ะ
เป็นยังไงบ้างรับบทนางรีวิวเอาทำอะไรอ่ะ
เลียมือ
เป็นไงบ้างวันนี้รับบทนางรีวิว
ยาก เราคิดว่าเราอาจจะเหมาะกับการ
เนื้อผ่านหน้าไป
เราอาจจะเหมาะกับการแค่กินอย่างเดียวดีกว่ามันมีความยากนะอย่างบางอย่างอย่างเงี้ยคือว่าคือ
เอาละค่ะเอามาสวย
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามุมไหนอะไรยังไงอย่างบางครั้งอย่างเงี้ยแค่เราคีบอย่างเงี้ยคีบผิดอย่างเงี้ยอาจจะแบบ
เสียของมันก็จะเสียไปเลย
มุมไม่ได้
ตื่นเต้นดี
อืม
รู้ป่ะตั้งแต่ไปรีวิวมาไม่มีร้านไหนไม่อร่อยเลย
อืม
หรอ
พูดจริงๆเหมือนแบบว่าของเขาดีอยู่แล้วอะแต่เขาแค่ขาดคนโปรโมทเลย
อืม
อืม
อืมคนอาจจะยังเข้าไม่ถึง
อันนี้พูดจริงไม่มีร้านไหนไม่อร่อยเลยฝากเพจด้วยนะคะเรียกฉันว่าพี่หมีอะค่ะ
เออ
มีกิจกรรมให้เล่นด้วยนะแบบกินฟรีก็มี
ก็คือพวกเราไปเล่นกันเอง
เออไปเล่นกันเอง
ตั้งแต่กินมาเนี่ย
ตั้งแต่กินมาเนี่ย
เป็นยังไงบ้างรู้สึกว่าชอบเมนูไหนที่สุด
เอาแบบที่แบบมันจึ้งเลยนะให้เรียงลำดับนะปลาหนึ่งปลากระพงทอดบนปลากระพงทอดน้ำปลาอันนี้เนี่ยให้เป็นแบบ
อ่า
number one เลยเอาลงนะร้านอาหารตามสั่งที่ขายมันโดยเฉพาะอย่างเงี้ยยังอร่อยไม่เท่าเลยอะแล้วอันที่สองเลยนะหมูกระทะดีบอแลกมันเยอะมาก
อืม ไม่ใช่
คือมันนุ่มมากอะคือมันดีอะทั้งน้ำซุปแล้วก็แบบอันเนี้ยอร่อยอะ
อืม
มันอร่อยกว่าร้านหมูกระทะอีกแค่นี้ที่รู้สึกว่าแบบที่มันจึ้งภายในใจอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่ว่าอาหารทุกอย่างเงี้ยมันจะไม่อร่อยนะคือมันอร่อยหมดทุกอย่างเลยแต่ที่เลือกมาสองอย่างเงี้ยคือมันจึ้งอ่ะสุดท้ายนะคะมาค่ะ
อืม สั้นจังวะ
ก็ฝากร้านนะคะ ครัวระเริงครัวตำระเริง
ครัวตำ
อร่อยรับประกัน น้
ได้เยอะมากเลย
เออ
ำก็อร่อย ถ้าใครอยากลองแบบเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ น้ำมะพร้าวดี
ทีมหาข้อมูลมา
นี่ น้ำมะพร้าวคือดีมากมันจะมีความเป็นแบบมันๆนมๆอ่ะ
สูตรพิเศษ เขาเป็นสูตรพิเศษของเขา
อร่อย นั่นแหละค่ะ ก็ฝากครัวตำระเริงนะ อร่อย สมชื่อกินแล้วระเริงเลยระเริงใจเลยจริงๆ ร้านอยู่ห้วยขวาง ซอยประชาสงเคราะห์ 36 เดินทางมาสะดวก มีที่จอดรถด้วยนะ ใหญ่โอ๊ยอกอากจะจอดขับเข้ามาในร้านแล้วก็จอดได้ จอดปุ๊บสั่งส้มตำได้ แล้วก็มี Grab มี LINE MAN แล้วก็มีแบบมี foodpanda คือสามารถแบบสั่งแบบเดือดไม่ไหวแล้ว คือถ้าไม่อยากกินพวกเนี้ยก็กินแบบอาหารจานเดียวก็ได้เช่นแบบกะเพราอย่างเงี้ยเป็นต้นก็มากันได้นะ ถ้าไม่สะดวกมาเองก็สั่งพวก Delivery มาเอ้ยฝากหน่อยฝากแฟนเพจหน่อย
เริ่ม เริ่มเริ่ม
เรียกฉันว่าพี่หมีนะคะ แล้วก็แฮชแท็กพี่หมีทัวร์กินไปติดตามนางได้ไม่
แล้วถ้าสมมติว่าใครแบบเอ้ยอยากจะปรึกษาเรื่องความรักเนี่ยปรึกษาเพจนี้ได้ไหม
หรอ อย่า ไป Club Friday เถอะ พี่อวิชชอตก็ว่ากันไปก็ฝากติดตามทั้งของเขาและของเรา ไม่ใช่ว่าไปติดตามเขาเป็นล้านๆแล้วคุณเหลือแค่200 300นะไปดิ คุณจะกินต่อ ไป บายบายอ่ะแวบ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 หนึ่งวันหนึ่ง
ไม่ได้